Thai PBS Podcast ขอเสนอนิทานเรื่อง ซื้ออะไรให้คุณแม่ดีนะ น้องๆครับ วันพรุ่งนี้เป็นวันเกิดคุณแม่ของน้องหมอนละ น่าตื่นเต้นจังเลย แต่ ปกติวันเกิดต้องมีอะไรบ้างนะมีเค้กใช่ไหมมีของขวัญหรือเปล่าแล้วแบบนี้น้องหมอนต้องซื้อของขวัญให้คุณแม่ไหมเนี่ยแล้วถ้าซื้อจะซื้ออะไรดีล่ะพวกเราไปหาคำตอบพร้อมกับน้องหมอนดีกว่าเนอะ แล้วนั่นน้องหมอนยกกระปุกออมสินขึ้นมาทำไมนะ
เราหยอดเหรียญใส่กระปุกแล้ว น่าจะพอซื้อของขวัญให้คุณแม่นะ
น้องหมอนเป็นเด็กที่ประหยัดอดออมดีจัง ถ้าน้องๆอยากได้อะไรก็ควรเก็บเงินแบบน้องหมอนนะครับ
แต่เอ๊ะ ถ้าเราอยากเซอร์ไพรส์คุณแม่ เราต้องไม่ให้ใครรู้สิ ถ้างั้น เราแอบออกจากบ้านไปซื้อของดีกว่า
หา น้องหมอน ไม่ได้เด็ดขาดเลยนะมันอันตราย
มายืนทำอะไรลับๆล่อๆตรงนี้เหรอลูก
ว้าย
ฮ่า ดีนะที่คุณพ่อมาเห็นซะก่อนไม่งั้นน้องหมอนคงหนีออกจากบ้านไปแล้ว
คุณพ่อ คือว่า น้องหมอนอยากหาของขวัญมาเซอร์ไพรส์คุณแม่ค่ะ เลยต้องไม่ให้ใครรู้ เมื่อกี้หนูกำลังจะแอบออกไปอยู่แล้วเชียว แต่คุณพ่อดันมาเห็นน้องหมอนซะก่อน
อ้าว น้องหมอน ไม่ได้นะครับ เด็กอย่างน้องหมอนไม่ควรไปไหนตามลำพังนะ แล้วอีกอย่าง ตอนนี้พ่อรู้ แต่แม่ไม่รู้ซะหน่อย เรายังเซอร์ไพรส์ได้อยู่นะ
จริงด้วย งั้นคุณพ่อช่วยพาน้องหมอนไปห้างสรรพสินค้าได้ไหมคะ น้องหมอนอยากไปเลือกซื้อของให้คุณแม่ค่ะ
น้องหมอนเขย่ากระปุกสตางค์ให้คุณพ่อดู
โอ้โห ออมเงินเองเลยเหรอเนี่ย ได้สิ พ่อจะพาไปนะ เราแอบออกไปโดยไม่ให้แม่รู้กันดีกว่า
เย้ ขอบคุณค่ะคุณพ่อ
คุณพ่อพาน้องหมอนขึ้นรถขับออกไปเงียบๆตอนที่คุณแม่กำลังง่วนกับงานบ้านอยู่แล้วเวลาก็ผ่านไป
ถึงแล้วจ้า เราจะไปไหนก่อนดี
ไปร้านเค้กค่ะ น้องหมอนอยากซื้อเค้กก้อนโตๆให้คุณแม่
แล้วทั้งคู่ก็มุ่งหน้าไปยังร้านเค้ก ว้าว มีเค้กก้อนเล็ก ก้อนใหญ่เต็มตู้ สีสันสวยงามเต็มไปหมดเลย
เอาก้อนไหนดีล่ะน้องหมอน
เอาเค้กรสช็อกโกแลตอันใหญ่ที่มีครีมขาวๆอยู่ข้างบน แล้วก็มีสตรอเบอรี่ตกแต่งค่ะ
ได้เลยไหนพ่อดูราคาซิเท่าไหร่ โอ้โห แพงอยู่นะน้องหมอน เงินในกระปุกไม่พอหรอก ราคาเท่านี้พ่อซื้อข้าวราดแกงได้400ชามเลยนะ
หา400 ชามเลยเหรอคะ เงินในกระปุกของน้องหมอนไม่พอจริงๆด้วย
แต่ถ้าเป็นชิ้นที่หั่นไว้เล็กๆก็น่าจะพอได้อยู่ละนะน้องหมอนเลือกแล้วเราไปจ่ายเงินกัน
ค่ะ
เอานะได้เค้ก1ชิ้นก็ดีแล้วนะแล้วเราค่อยไปหาอย่างอื่นกันดีกว่า
โอเคค่ะคุณพ่อ
คุณพ่อพาน้องหมอนเข้าร้านนั้นออกร้านโน้นเดินตั้งแต่ชั้นล่างขึ้นไปยังชั้นบนแล้ววนกลับมาใหม่ ยังไม่มีร้านไหนมีของถูกใจที่เงินของน้องหมอนพอซื้อเลยน้องหมอนเสียใจมากร้องไห้กระซิกกระซิก
โอ้โอ น้องหมอน จะให้พ่อซื้อก็ไม่เอายืนยันจะเอาเงินตัวเองซื้อเท่านั้นน่าชื่นชมนะครับแต่เอาจริงๆพ่อคิดว่าแค่น้องหมอนมีความตั้งใจคุณแม่ก็น่าจะดีใจแล้วล่ะ
จริงเหรอคะคุณพ่อ
ถ้าอยากรู้พวกเราก็กลับบ้านไปหาคุณแม่กัน
พี่ก็อยากรู้เหมือนกัน เราตามน้องหมอนกลับบ้านกันดีกว่า
แน่ คุณพ่อคุณลูก แอบออกไปข้างนอกโดยไม่บอกแม่ มีอะไรปิดบังแม่หรือเปล่าคะ
คุณแม่คะ
อ้าว น้องหมอน ร้องไห้ทำไมล่ะลูก นี่คุณทำอะไรลูกหรือเปล่า
พ่อเปล่านะลองฟังน้องหมอนก่อนไหมจ๊ะแม่
น้องหมอนอยากซื้อของขวัญวันเกิดให้คุณแม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ น้องหมอนเลยออมเงินไว้แล้วให้คุณพ่อพาไปซื้อของ แต่เงินของน้องหมอนไม่พอซื้ออะไรสักอย่างเลยค่ะซื้อได้แค่เค้กก้อนเล็กๆก้อนเดียวเอง
โอ้โอ อย่างนี้นี่เอง
คุณแม่เสียใจไหมคะ ที่น้องหมอนไม่มีของขวัญดีๆให้คุณแม่เลย
แม่จะเสียใจไปทำไมล่ะจ๊ะ แค่น้องหมอนอยากให้ของขวัญแม่ แม่ก็ดีใจแล้ว
เห็นไหมล่ะ พ่อบอกแล้ว
แต่ตอนวันเกิดน้องหมอน คุณพ่อคุณแม่ก็ให้ของขวัญวันเกิดน้องหมอนนะคะ ไม่เป็นไรจริงๆหรอคะ
จ้า แต่จะว่าไป แม่ว่า แม่ได้รับของขวัญแล้วนะจ๊ะ
หมายถึงเค้กใช่ไหมคะ
<laughs> ของขวัญของแม่ ก็คือน้องหมอนไงจ๊ะ แม่ดีใจมาก ที่น้องหมอนเกิดมา เป็นเด็กดีของแม่ น้องหมอนเป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตของแม่แล้วจ้ะ
น้องหมอนก็เป็นของขวัญของพ่อด้วยนะ พวกเราสองคนรักน้องหมอนมากๆ แค่น้องหมอนเป็นเด็กดี พ่อกับแม่ก็ดีใจแล้วจ้ะ
ขอบคุณค่ะ คุณพ่อ คุณแม่ น้องหมอนรักคุณพ่อคุณแม่นะคะ ว่าแต่ คุณแม่ยังอยากได้เค้กอยู่ไหมคะ จะได้แบ่งให้น้องหมอนกินด้วย
<laughs> ถ้าน้องหมอนจะให้แม่ แม่ก็อยากได้จ้า แต่ถ้าน้องหมอนอยากกิน แม่ก็ให้กินนะ ยังไงน้องหมอนก็เป็นคนซื้อมาเองอยู่แล้วนี่
<laughs> หิวแล้วสิเราปะพ่อว่าพวกเราไปหาอะไรกินที่ร้านอาหาร ฉลองวันเกิดล่วงหน้าให้คุณแม่กันดีกว่า
เย่คุณพ่อพาทุกคนไปฉลองด้วยล่ะ น้องๆเห็นแล้วใช่ไหมครับ ว่าของขวัญที่มีค่าที่สุดไม่ใช่สิ่งของไม่ได้ขึ้นอยู่กับราคาเลย ให้ได้ง่ายๆ แค่เป็นเด็กดี น้องๆเองก็ทำได้ พี่เชื่อนะครับว่าคนรอบตัวน้องก็จะรู้สึกชื่นใจ เหมือนคุณพ่อคุณแม่น้องหมอนเหมือนกันสำหรับคืนนี้